ทำนายฝันฉบับตำราพม่า สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันว่าได้รองเท้าคู่ใหม่นะคะ แบบฉบับตำราพม่ากัน ว่ากันว่าการที่เราฝันแบบนี้ฉบับตำราไทยฝันได้รองเท้าคู่ใหม่ จะมีเหตุการณ์การเดินทางเกิดขึ้น อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายที่อยู่ ตำราพม่าก็เช่นกันค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกล ช่วงนี้จะมีผู้คนมากหน้าหลายตาเข้ามาพัวพันเข้ามาพบปะ จะมีเพื่อนฝูงใหม่ๆมากหน้าหลายตาเลยนะคะ พูดถึงเรื่องความรักนะคะ ความหมายในความฝันที่เกี่ยวกับรองเท้าคู่ใหม่ ฉบับตำราพม่า คนโสดจะได้พบกับคนรักที่อยู่ทางไกล หรือการเดินทางไปท่องเที่ยวไปทำธุระต่างๆนานานะคะ มีโอกาสที่จะพบกับคนที่ถูกใจ ส่วนคนที่มีคู่รักอยู่แล้วนะคะ เกณฑ์ที่จะมีปากเสียงกันเล็กน้อยก็มีนะคะ บางคนอาจจะห่างเหินกันสักพักหนึ่ง ให้ระวังเรื่องคำพูดคำจากับคนที่ตัวเองรักด้วยนะคะ พูดถึงเรื่องการงานบ้าง การงานสำหรับความฝันเรื่องฝันเห็นรองเท้าฉบับตำราพม่า การงานของคุณช่วงนี้โอกาสที่จะได้ย้ายงาน โอกาสที่จะเปลี่ยนงาน หรือใครที่อยากจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านต่างประเทศ หรือเดินทางไกลไปหางานทำที่อื่น โอกาสที่จะสมหวังก็มีนะคะ ความฝันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ โดยเฉพาะเกี่ยวกับการย้ายที่อยู่หรือการเดินทางส่วนเรื่องการค้าขายใครที่ทำอาชีพค้าขายการค้าขายถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับเรา โอกาสที่จะกอบโกยเงินก็มีมากเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นหลักใจความสำคัญในความฝันนี้เกี่ยวกับการฝันเห็นว่าได้รองเท้าคู่ใหม่ หรือได้ใส่รองเท้าอันใหม่คู่ใหม่ก็ตามแต่นะคะ นั่นก็หมายถึงเน้นไปที่เรื่องการเดินทาง หรือการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ของเรานั่นเองค่ะ ส่วนตัวเลขนำโชคมีแน่นอนเลยนะคะ ฉบับตำราพม่าให้ไว้ที่ตัวเลขนำโชคสามตัว ตัวเลขนำโชคได้แก่ สองเจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดหกแปด นะคะ สองเจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดหกแปด สองเจ็ด สองแปด เจ็ดแปด เจ็ดหก แล้วก็ หกแปด เป็นต้นนะคะ คือตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันว่าได้รองเท้าคู่ใหม่ฉบับตำราพม่านั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ใครที่ฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดีนะคะ ส่วนใครที่ฝันดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้น อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ